นี่ครับวันนี้มาเก็บมะปรางหวานครับ มีหลายลูก ลูกนี้โดนกินไปซะแล้วครับ นี่ ก็ลอกกินไปแล้ว นี่นะครับอันนี้ก็ลอกกิน แล้วก็มีตรงโน้นอีก ก็เก็บไปหลายลูกแล้วนะครับ ก็ต้นนี้ก็เพิ่งออกปีแรกนะครับก็ออก ได้สักโลได้มั้งครับ มีลูกเล็กๆนี่นี่ประมาณนี้ครับ นี่ยังเขียวดูเดี๋ยวค่อยมาเก็บ นี่นะครับ ครับ นี่ครับวันนี้ก็ได้แค่นี้ครับ พอได้กินพอหายอยากครับ นี่นะครับ แกะกล่องสักหน่อยหนึ่ง ก็ เดี๋ยวทิ้งไว้วันสองวันก็ หวานแล้วครับ น้อยแก่กว่านี้หน่อยนี่ก็ยังไม่แก่มากแต่ถ้าไม่เก็บครับก็ลอกกินหมด